ไหว้ครูเสร็จสรรพจะจับเรื่อง ตามแบบเบื้องโบราณท่านขานไข เรื่องขุนช้างขุนแผนแสนวิไล ตอนได้แก้วกิริยาพา วันทอง
จะกล่าว ถึง ขุนแผน แสน ฤทธีขับพรายขุนช้างหนี ไป ทั้งพอง ชัก สีหมอก มาสม อารมณ์ ปองเอ่ยจัน สอง แจ่มกระจ่าง กลาง นภา ข้าม คูเข้าเขตใน บ้านขุนช้าง แลสลางล้วนเหล่า พันพฤกษา เป็น จังหวะ ไว้วาง สำอาง ตาเอ่ยเบิก บานบุษบา ขจาย จร
เอ้ย รุ่งขึ้นพรุ่งนี้อาอีขุนช้าง จะนอนครางอิดออด กอด แต่หมอน เอาวันทองของกูมาแนบนอน วันนี้กูจะคอน ให้สม แค้น แล้วลงยันปิดหน้ามาสีหมอก อย่าออกลำพองขนองแลน บังเงาเสาอยู่อย่าดูแคลน สั่งมาแล้วก็เล่นไปสั่ง พราย สะกดให้หลับหมดทั้งเคหาต่อกูเตือนว่าจึงผันพาย สั่งพรางร่ายมนต์สนธยาย ปรายข้าวสารสัตว์บ ริกรรม ทิ้งคำคาเลือนสะเทือนหวาด ฝูงปีศาจรักษาออกคราครำ ผู้คนบนเพ้อละเมอคลำซ้ำซัดมะนาวทิ้งสถาน เรือน พรึงรอดออดอ่อนกรอนลาน ขวัญขุนช้างนั้นไปสู่เถื่อน กอดวันทองนอนฟัน อยู่ฟันเฟือน ก็ขยื่นเหยียบไม้ขึ้นหยุด ยืน